การทำวิจัยนั้นมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราเรียนในระดับมหาวิทยาลัย แต่ที่โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ได้ฝึกหัดนักเรียนให้ทำโครงงานวิจัยตั้งแต่ระดับมัธยม โดยคุณครูไสวอุ่นแก้ว ได้สอนนักเรียนให้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ฝึกให้นักเรียนรู้จักพึ่งตนเอง ผ่านการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ที่เน้นหัวข้อการทำวิจัย ที่เชื่อมโยงเข้าสู่ชีวิตประจำวัน และเป็นการสร้างการทำงานร่วมกันระหว่างนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนที่สำคัญอีกประการหนึ่งด้วย
ค่ะนักเรียนทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าจะต้องทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างที่รุ่นพี่เคยทำโครงงานไว้นะคะ จะให้นักเรียนได้ดูว่ารุ่นพี่เราเขาทำอะไรไว้บ้าง
การส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เป็นการเพิ่มโอกาสให้เยาวชน ได้ฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพของตนเอง บวกกับประสบการณ์การเรียนรู้ ลองผิด ลองถูก จนกลายมาเป็นนวัตกรรมท้องถิ่นที่โดดเด่น ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้แก่ชุมชน และประเทศชาติต่อไปได้ในอนาคต
ค่ะหลังจากดูตัวอย่างโครงงานของรุ่นพี่แล้ว ครูเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีชื่อเรื่องที่จะทำอยู่ในใจแล้ว ชื่อเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์กับชุมชนของเราก็คือ นักเรียนจะต้องออกนอกห้องเรียน ออกไปสู่ชุมชนของเรา ไปดูว่าแต่ละขั้นตอนในการทำประกอบอาชีพเหล่านั้นเนี่ยเขามีปัญหาอุปสรรคอะไร และนักเรียนก็เอาปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นมาเป็นโจทย์ในการทำโครงงาน โครงงานที่เกี่ยวกับชุมชนเนี่ย มันทำแล้วมันจะหนึ่งละเด็กได้ไปสัมผัส กับ เรื่องของชุมชนโดยตรง ได้ไปช่วยแก้ปัญหาของชุมชน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการคิดโจทย์โครงงานมันค่อนข้างคิดยาก และถ้าเราจะรอให้นักวิจัยในระดับสูงๆที่มีความรู้มาทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาของชุมชนของเรา โอกาสนั้นมันก็จะเป็นไปได้ยากและต้องรอเวลานาน แต่มันจะดีกว่าถ้าเรามีนักเรียนที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว แม้เขาจะเป็น นักเรียนตัวเล็กๆ เราก็จะให้นักเรียนทำเป็นโครงงานเป็นยุววิจัยเล็กๆ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ไปฝึก แล้วก็เก็บ ข้อมูล เก็บปัญหาต่างๆ มาทำเป็นโจทย์โครงงาน แล้วก็เอาโจทย์โครงงานนี้ลงไปช่วยแก้ปัญหาของคนในชุมชน
สะเดาพวกนี้มันใช้ไม่ได้ผลแล้ว ป้าน้าอาผมบอกว่าตรงนี้มันใช้ไม่ได้ผลแล้วตอนนี้
เราต้องนำมาผสมกัน
เราต้อง ผสมกันใช่ไหม
น่าจะเอาสะเดากับน้อยหน่าเป็นหลัก
เป็นหลักเนาะ
อืม
พริกเชื่อมตะไคร้หอมน่าจะไล่ยุงนะตะไคร้หอม
เหลืออะไรมั่งเหลือพริก
กระเทียม
น้อยนา แล้วก็สะเดา
งั้นเราลองเอาพวกนี้ไปลองเสนออาจารย์ดู ว่าอาจารย์จะว่ายังไง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทำอะไรคะ
ทำอะไรกันอยู่คะ
เจาะแผ่นยางที่จะรวบรวม ยางเอาไปขาย
เจาะข้างหนึ่งประมาณกี่รูคะนี่
โอ้ไม่กำหนดกี่รูพอมันแน่น
แล้วเจาะครั้งหนึ่งต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ประมาณ
เคยจับเวลาไหมคะ
มัน3 นาทีหรือ5 นาที
ลองดู
อ้าวลองน้องลองดู
จิ้มเลย
โอ้ย รู้สึกไหมว่ามันติด
มันใช้แรงเยอะครับ เจ็บมือด้วยครับเวลาเจาะ
ปัญหาที่เราพบก็คือว่า มันเวลาเราเจาะไปมันติดใช่ไหม
ใช่
มันติดแล้วมันต้องออกแรงเยอะด้วย
ถ้าเย็บครั้งเดียวเราก็ออกแบบว่าให้มันเย็บครั้งเดียวเสร็จไปเลย ครับนึง
ก็น่าจะ
ออกแรงครั้งเดียวก็เย็บ ได้ทั้งสองข้าง
พอได้ชื่อเรื่องแล้วเด็กก็จะวางแผนการทดลองออกแบบการทดลอง ว่าเขาควรจะรอบคอบในการออกแบบการทดลองอย่างไร
อาจารย์ครับพอดีว่าพวกผมได้ ว่าคิดว่าจะเอาสมุนไพรนะครับมาใช้กำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ
แล้วเราจะเอาอะไรไปทำว่าจะไปกำจัด
สมุนไพรที่พวกผมคิดก็มี
กระเทียม
มีกระเทียมมี
ขมิ้นชันมีสะเดา
มีน้อยนา
เมล็ดน้อยนา
ถ้าเราจะพิสูจน์ว่าสารที่เราเอามาทั้งหมดทุกอย่างที่เลือกมาเนี่ยมันจะทำให้เพลี้ยแป้งมันตายได้อย่างไร เราจะออกแบบการทดลอง
สวนละหนึ่งสูตรอย่างนี้ครับ
สวนละหนึ่งสูตรมันเปรียบเทียบกันได้
เปรียบเทียบไม่ได้ต้องสวนเดียวกัน
ไม่ได้
สวนเดียวกัน
แบ่งพื้นที่เอา
หรือเราจะเลือกสูตรที่ดีที่สุดไปทดลอง
ไม่หรอกครับกลัวมันคลาดเคลื่อน
แสดงว่าเราจะทดลองใน ห้องปฏิบัติการในห้องทดลองเนี่ยก็ทดลองทุกสูตรแล้วก็ เอาทุกสูตรนี้ไปทดลองในสวนจริงว่าดูว่าสองชุดการทดลองนี้มันสอดคล้องกันไหม
ครับ
ออกแบบการทดลองเสร็จ ก็จะอยู่ในขั้นการเขียนข้อเสนอโครงงาน เขียนข้อเสนอก็เอาข้อเสนอเนี่ยไปพบคุณครูที่ปรึกษา ซึ่งคุณครูที่ปรึกษาก็จะมีเกือบทุกกลุ่มสาระเพราะว่าจะเป็นการบูรณาการค่ะวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องการเขียนข้อเสนอโครงงานเรื่องต้องเป็นเรื่องที่เราสนใจจริงๆค่ะและเราถึงจะอยากรู้อยากเห็นและตื่นเต้นไปกับมันและเราถึงจะสามารถทำงานของเราออกมาได้ดี
ที่มาก็ประมาณว่า ไข่น้ำผมว่าเป็นพืชที่ให้โปรตีนสูง พบตามแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อเปรียบเทียบ น้ำหนักปลาดุกพันธุ์แอฟริกาปลาดุกฝรั่ง
เข้าไปวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำ ค้นหา ทำมาจากเครื่องนี้ จุดประสงค์ อาจารย์ถ้าผมจะพัฒนาเครื่องแกะเมล็ดข้าวโพดของรุ่นพี่อาจารย์คิดว่ายังไงคือว่าเครื่องเก่าของรุ่นพี่อ่ะมันทำจากไม้อะครับเวลาทำงานเครื่องจะสั่น ก็เครื่องจะชำรุดง่ายครับ
แล้วทีนี้คิดว่าพอพัฒนาแล้วเครื่องเรามันจะดีกว่าพี่เขายังไง
น่าจะมีประสิทธิภาพในการแกะมากกว่าของรุ่นพี่เขา
ทีนี้ประสิทธิภาพของเรานี่มันเป็นยังไงมั่งด้านไหนบ้าง
น่าจะแกะ
น่าจะเร็วกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่การแยกซังข้าวโพดและเมล็ดข้าวโพดน่าจะแยกได้ดีของรุ่นพี่เขา
การแยกซังกับตัวเมล็ด
ข้าวโพด
พอเครื่องอะไรเราเสร็จทดสอบอะไรเสร็จ ก็ยกเนี่ยไปลองให้กับเกษตรกรเขาได้ลองใช้ นะแล้วก็ลองประเมินความพึงพอใจเขาเพิ่มเติมหน่อยมันจะ งานเรามันจะดูดีขึ้นว่าเราได้ไปใช้จริงๆนะมีคนต้องการจริงๆนะ เผื่อเป็นต้นแบบ
แล้วพอวางแผนการทดลองออกแบบแผนการทดลอง เสนอข้อเสนอกับคุณครูแล้ว เด็กก็จะอยู่ในช่วงการลงมือทำ เด็กๆก็จะมีการวางแผนให้ดีว่า 1. การเรียนในห้องเรียนจะต้องไม่เสียด้วยและในขณะเดียวกันก็ต้องแบ่งเวลาว่าเวลาที่ว่างจะต้องไปลงพื้นที่เวลาที่ว่างต้องมาปรึกษาคุณครูที่ปรึกษา
เป็นโครงงานคือปุ๋ยจากมูลกระสุนพระอินทร์ซึ่งได้จากการย่อยสลายใบยางพารานะคะ ที่พวกหนูทำก็เพื่อศึกษาการย่อยสลายใบยางพาราด้วยและส่วนหนึ่งคือศึกษาว่าปุ๋ยของกระสุนพระอินทร์นี่มีประสิทธิภาพอย่างไรว่าจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ไหมพวกหนูจะเลี้ยงนี่ค่ะเป็นกระบะแต่ละกระบะนี่จะกำหนดขนาดแล้วก็จำนวนสูตรแล้วก็ปริมาณน้ำที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะดูว่าน้ำหรือความชื้นนี่มีผลต่อการย่อยสลายใบยางพาราไหมมูลที่ได้มานี่จะมีประสิทธิภาพต่างกันไหมและสูตรไหนคือสูตรที่ดีที่สุดค่ะ
ไม่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นหาหยังก็หาเพิ่นว่าหาต้นน้อยๆสิเพิ่นเปิดเบิ่งอันในคอมนะก็ถามไปถามมาเพิ่นก็ว่าไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดจังไดปุ๋ย <laughs> มันสิฮู้ได้บ่ฮู้ว่าขี้มันเป็นจังได มันเป็นไปได้ก็คือความรู้ใหม่นะ
ค่ะนี่คือมูลกระสุนพระอินทร์ที่พวกเราเลี้ยงแล้วก็เก็บมาได้นะคะคือเราจะส่งมูลนี้ไปตรวจที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะเพื่อดูว่ามันจะผ่านอินทรีย์มาตรฐานไหมแล้วก็จากนั้นเราก็จะเอาไปใส่กับข้าวโพดค่ะเพื่อดูว่าสูตรไหนเป็นสูตรที่ดีที่สุดที่เลือกใช้ข้าวโพดก็เพราะว่าต้นข้าวโพดนี่อายุสั้นถ้าใช้กับยางพาราก็คงจะนานเกินไปค่ะ
หลังจากที่นักเรียนเริ่มเก็บข้อมูลทำการทดลองแล้วนักเรียนก็นำผลงานไปทดสอบกับการทำงานจริงของชาวบ้านเพื่อตรวจสอบว่าผลงานที่เขาคิดขึ้นมาสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่
มันติดตรงนี้ มันติดตรงนี้ค่ะเอาออกอีกครึ่งหนึ่งประมาณนี้
ตรงนี้มันก็แคบไปเนาะนี่เพราะว่าอันนี้มัน
อันนี้มันไม่กระทืบไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันไหนคะ
มันนี่มันติดตรงนี้
มันติดตรงนี้ค่ะต้องเอาตรงนี้ออก
ก็ตรงนี้ก็ต้องกว้างกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เอาไอ้นี่ให้ถึง
ช่วงแผ่นนะเท่ากันหมด
ค่ะ
เวลากดก็เดี๋ยวนี้มันเล็กนะมันจะกดไปถึงนี่แล้วก็ขยายแท่นนี้ครั้งละ3 นิ้วทางนี้3 นิ้วก็ดีมากถ้าทำได้และก็ผลประโยชน์ก็เพื่อ ประชาชนผู้ทำสวนยาง
ตอนนี้ก็กำลังจะผสม น้ำยาครับผสมน้ำสกัดที่ใช้ฉีดเริ่มจากน้ำเมล็ดน้อยนากระเทียมไทยแล้วก็สะเดาไทย
เมื่อเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะต้องนำเสนอ ก็คือการนำเสนอว่าผลงานที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาต้องนำเสนอให้เพื่อนๆฟัง
ชื่อโครงงานนะครับการใช้สารสกัดยาจากพืชสมุนไพรนะครับเพื่อควบคุมเพลี้ยแป้งและหนอนม้วนใบในลำไยนะครับที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับเนื่องจากเราได้ไปถามเกษตรกรนะครับว่า ในสวนลำไยนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะครับเกษตรกรก็ บอกมาว่านะครับเพลี้ยแป้งนะครับช่วงนี้กำลังระบาดหนักนะครับเราก็เลยเล็งเห็นปัญหาความสำคัญตรงนี้นะครับเราก็เลย คิดโครงงานเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
วัตถุประสงค์นะครับเพื่อศึกษาและทดลองใช้น้ำสกัดหยาบจากพืชสมุนไพรนะครับซึ่งได้แก่น้ำสะเดาไทยนะครับเมล็ดน้อยหนาพริกชี้ฟ้าขมิ้นชันและกระเทียมศรีสะเกษนะครับมาใช้กับสวนลำไยเพื่อควบคุมเพลี้ยแป้งและหนอนม้วนใบนะครับ
ขั้นตอนการฉีดพ่นในห้องทดลองครับเราจับเพลี้ยแป้งจำนวน30 ตัวมาไว้ในห้องทดลองครับเพื่อกำหนดสูตรครับ
จากการทดลองมาครับกระเทียมศรีสะเกษได้ผลดีที่สุดครับรองลงมาเป็นขมิ้นชันนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าพวกเราจึงนำไปใช้ในสถานที่จริงนะครับกระเทียมไทยได้ประมาณ 96% ขมิ้นชัน 89% แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับผม 77% นะครับผม
ข้อเสนอแนะนะครับ ข้อที่1นะครับเราควรมีการเพิ่มสูตรในการกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าพืชแต่ละชนิดมีประสิทธิภาพในการกำจัดหรือมีฤทธิ์ในการต้านเพลี้ยแป้งแตกต่างกันออกไปนะครับและข้อเสนอแนะอีกข้อหนึ่งก็คือเราน่าจะต่อยอดนะครับไปใช้กับพืชชนิดอื่นนอกเหนือจากลำไยครับ
ค่ะหลังจากเราฟังเพื่อนๆนำเสนอกันเสร็จแล้วนะคะนักเรียนลองนึกภาพย้อนไปตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาเรียนในวิชานี้ครูเชื่อว่าหลายคนจะไม่สบายใจ ว่าทำโครงงานเนี่ยมันเหน็ดเหนื่อยมันลำบากแต่นักเรียนเชื่อไหมว่าทำไมครูถึงกล้าให้พวกเราทำโครงงาน เพราะครูเชื่อในศักยภาพของทุกคนว่าทุกคนมีศักยภาพแม้บางคนอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานหรืออาจจะต้องร้องไห้บ้างเหน็ดเหนื่อยจากการทำอย่าไปทำนายตัวเองว่าครูขาหนูไม่เก่งหนูไม่มีศักยภาพพอเพราะว่าตอนนี้เราทำได้แล้วค่ะนักเรียนทุกคนทำได้ค่ะ
ก็จากการที่พวกหนูนะคะได้เรียน วิชาโครงงานนะคะ หนูก็ได้หลายอย่างเลยค่ะจากวิชาโครงงานนะคะ ก็คือเช่น เห็นธรรมชาติอะไรเงี้ยเห็นต้นไม้หรือเห็นใบไม้อะไรเงี้ยก็คิดว่ามันเป็นของไร้ค่า แต่พอพวกหนูได้มาศึกษาหลักการทำโครงงานอะไรอย่างนี้ มองอะไรไปรอบๆนะคะ ก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมีคุณค่าหมด
ผลสัมฤทธิ์ที่ได้เรารู้สึกเราภูมิใจมาก เพราะว่าผลสัมฤทธิ์หนึ่งก็คือ พฤติกรรมของเด็กดีขึ้น ผลสัมฤทธิ์ในเรื่องทักษะการทำงานดีขึ้น เราจะเห็นพฤติกรรมของเขาที่เปลี่ยนไปจากเริ่มต้นมาเนี่ย เป็นคนไม่กล้า แม้แต่จะไปซื้อของที่ร้าน ไม่กล้าแม้แต่จะไปคุยกับผู้ปกครอง ไม่กล้าจะสื่อสารกับคนข้างนอก แต่ว่าเมื่อเขามาทำตรงนี้ พฤติกรรมเขาก็จะเริ่ม กล้าแสดงออกมากขึ้น คือจะไม่มีใครทำแทนเขาอะค่ะ ไปเก็บข้อมูลก็ต้องไปคุยกับผู้ปกครอง ไปติดต่อกับช่างให้ช่างช่วยเหลือก็ต้องสื่อสาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดก็คือกระบวนการสืบค้นข้อมูล เขาจะรู้จักวิธีการสืบค้นข้อมูลว่าถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เขาจึงจะไปถามใคร เรื่องแบบนี้ต้องไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะ เรื่องแบบนี้ต้องไปถามเกษตรอำเภอนะ เรื่องแบบนี้ต้องไปถามอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะมาคุยมาพูดยังไงก็ได้ ให้คนที่ให้เพื่อนที่ไม่รู้เรื่องของเราเข้าใจให้ได้ ให้ครูหรือให้ผู้ปกครองหรือคนข้างนอกเนี่ยเข้าใจงานที่เขาทำให้ได้ อันนี้คือข้อแตกต่างที่เราเห็นเด็ก จากก่อนทำกับหลังทำโครงงานค่ะ